ดีอยู่แล้ว
รอบนี้ไม่ได้ยินเจมด้วยชิบหายแล้ว ไม่ได้ยิน
วันนี้มีอมอง15คนหรือเปล่าถามจริงน้องอาชิน้องอาชิไม่อ่านชื่อ stream เหรอเนี่ยพี่เล่นเกมจุด
อุ้ยไม่ได้ยิน
อันนั้นคือพี่เบิร์ดแก
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย เอาแต่ต้นเกมเหรอเชี่ยมัน report เท่จังวะประชุมในโทรศัพท์
วันเกิดพี่อยากได้อะไร
พี่อยากได้ลาซานญ่า
ได้เดี๋ยวผมโหวตพี่ออกแล้วพี่ไปซื้อนะ
เดี๋ยวนะแล้วตอนแรก
มีปัญหาเรื่องใหม่ตั้งแต่ถ่ายคลิปแล้วนะเนี่ย
ไม่เสียงเบาเสียงเบา
ไปวันนี้ไหนท่านเนี่ยท่านนี่บอกจะมา
พี่บอกว่าขออนุญาตเป่าผมแป๊บนึง
ไอ้ตีกองใครตุ้ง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 วะ
คืออะไรหรอ
ไอ้มันอีคิว
เบสเรียกสีอะไร
ชมพูกะปิ
สีกุหลาบสีกุหลาบ
สีกะปิแล้วกันเรียกอย่างงี้
ปีมันม่วงม่วงดำไอ้เนี่ย
สีกะปิก็สีเคยกูผิดอะไรนะฮะ
ตามพี่เบิร์ดเพราะว่าวันนี้วันเกิดพี่เบิร์ด
Happy birthday ครับ
Happy birthday ครับพี่เบิร์ด
ครับพี่เบิร์ด
To you
Happy birthday ป๊าป๊า
ยังมีแค่
kitchen
ใช่ปะ
ใช่โอ้โหยังแน่นนะ
โอ้โห
แน่น
ชลี
พานุลีเลยลีเลยลีเลย
ปันมากโอ้ยสัตว์
ไอ้นี่ไปกินต้องมีแต่ผัก
พี่เจมส์มีพอด้วย
เราสี
โคตรเท่เลยอ่ะ
เชี่ยดูโปเกมอน
อันนี้ขอบอกเลยว่าน่าจะเป็นเจม report เองว่ะแล้วฆ่าเองอันนี้
น่าจะ
อันนี้ผมกดไอ้นี่กดปุ่มมานะ
เปลี่ยนไม่สวย
มันกด cancel vote ได้ด้วยเหรอ
มี presentation หน้าห้องตอนมหาลัยเนี่ย
แล้วรอดฮะต้องบอกว่านี่คือเขาใช้ insert ของพวกไอเนี้ยพวก powerpoint
ต้ม
โดน
เฮ้ยลีได้ป่ะมันหลุดหลุดอ่ะ
เยอึนทำไมหนูน่ารักจังช่วงเนี้ย ยืนน่ารักน่ารักมันแบบ เรียกมากระโดดขึ้นมานั่ง โอ้ยเชี่ยลืม quest ชิ้นคำหนึ่ง
ศพพี่ทาคุดอะอยู่ตรงที่เก็บปืนพกพี่แล้วผม
งั้นไม่มีทางที่จะเป็นพี่บวง
ไอ้แน่อยู่ใกล้ศพสุดป่ะ report กล้า report เลย
ไม่ใช่ ผมอะดาวน์โหลดแล้วก็ลงมาห้องอาวุธแต่ก่อนหน้านั้นอะมีปิดประตูก็เลยคิดว่าเขาน่าจะฆ่าแล้วออกห้อง weapon ไปแล้วก็ล็อกประตู
ไอ้ตู้เซฟแบบพี่เดินสวนกับพี่เอกข้างบนกับพี่บวง
ใครอยู่ห้องกล้องบ้าง
ไม่ผมส่งกับพี่บวงในห้องน้ำ
พี่เบิร์ด
ใช่ใช่
พวกร้องเพลงนี่น่าสงสัยมากเลยนะ
โอ้ยฉันอยู่กับพี่ผืนนี้อย่านะ
ไม่ใช่ที่ผมพูดไปตั้งเยอะเป็นเหรอ
เอาแล้วทำไมเป็นหนู
อันนี้ปรับไมค์ก่อนนะปรับไมค์
ครับพี่
นะปรับไมค์ก่อน
ลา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  กายกับว่านอยู่ record
พี่เต้ตายนานมากแล้ว
ตรงไหนอะ
แต่หาศพพี่เต้ไม่เจอ
เจอศพบาบนี่ครับตรงหน้า
บาวนี่ยังไม่ตายพี่
พี่สิ
อะใครวะว่าอยู่กับพี่กาย
ว่านพี่ขอโทษนะแต่ไม่รู้อะ
ผมว่ากาย
เนี่ยแต่พูดไม่รู้ว่าคนคิดว่าผมเป็น
ผมว่ากาย ผมคิดว่าไอ้กายเป็นกาย เจ็ดปุ๊บหมุนอ้าวไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
ว้าวแทนนี่
พี่อะบริสุทธิ์แน่ๆเพราะพี่อยู่ตู้เซฟนานตั้งแต่เริ่มเลย
ตู้เซฟมาเป็นศพเต้ไหม
ผมโหวตแทนนี่เพราะผม
กำลังสงสัยกับไอ้คำถามนั้นนะดิว่าแบบ quest อะไรแล้วอึกอัก
อะไรเงียบ
quest อะไร
quest อะไร
พี่เต้เลยคำถามนี้พี่เต้ถามเลยจริงๆอะ
The fuck
คือถ้างั้นเราก็เหลือคนเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
เอฟไปอยู่กับพี่ทุก phase เลยซึ่งอยู่ตอนอยู่กับพี่อะเอฟมันอยู่ตลอดแล้วก็คนอื่นไปเจอศพเพราะเอฟมันไม่น่าฆ่าใครอะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผม
ใช่ผมบริสุทธิ์
แต่อย่าลืมว่ามันตายสองศพ
แต่แทนนี่คือเมื่อกี้โดนน้องพีใส่เหลือพี่เอก
ไม่ใช่กูจริง
ๆแต่เกมแรกอย่าลืมนะว่าพี่เอกก็โบย import ด้วยกัน ตั้งแต่ phase แรกเลยอะ
หรือว่าจะเป็นพี่เอกวะงงหมดแล้วเนี่ย
quest
ผม skip นะ
skip จริงไหมเนี่ย
skip skip
skip จริง
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อนี่มันการ skip ที่จริงที่สุดตั้งแต่เล่น
ไหน
มา
เป็นวะ
อันนี้ต้องจดเป็น best moment เลยนะพี่
กดเฟือง
กดเฟืองใช่
เฮ้ย
เอ้าเดี๋ยว
อ้าวผมเลยพี่
อันนี้กูขอร้องเลย นะ
พี่ทำแบบนี้แบบต่อหน้าผมไม่ได้เลยพี่
ถ้ามึงไม่เป็นเนี่ยแล้วมึงอ่านแล้วมึงไม่ report เลยคือไม่ใช่
พี่รอบที่แล้วก่อนจบ phase พี่บอก quest พี่เสร็จแล้วนะ
บอกว่ากูเหลืออีกอันเดียว
ใช่เหรอพี่บอกว่าเสร็จแล้วนะ
พี่บอกว่า quest พี่เสร็จแล้ว
แล้วห้องนั้นมัน quest อะไรเหรอพี่
มึงโหวตกูเลย
เดี๋ยว
ไม่รู้แต่คือผมเห็นพี่ฆ่าเลยอ่ะตอนหน้าต่อตาผมอ่ะพี่จะบอกผมไม่ได้นะพี่
ไม่เคยกระตุกกระตักเลยเมื่อกี้สักคำเดียวแต่มึงโหวตกู เจอกันเพื่อน
จบแล้วพี่
ผมแตก
ไปกันหมดยานไป
พี่มันโยนใส่แทนนี่ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆนะว่าพูดอะไรหน่อยแทนนี่เราเป็น impostor ด้วยกันนะเว้ยมึงพูดให้เขาเหมือนกูทำเชี่ยอะไรวะ
ไม่เหมือนยานลำนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้
แสบเกินแสบเกิน
เป็นคนอีกแล้วพี่
โหหาตั้งนานพี่ตายคาบันไดตรงทางลงไปห้องไฟ
อ้าว
ผมแยกออกไปแล้วไม่ผม
ไหนบอกว่าน้องพีเลี้ยวซ้ายอะไรน่ะ
ไม่คือพอน้องพีเลี้ยวซ้าย
ผมโหวตพี่ผงพี่
พี่ไม่ได้ทำจริงๆพี่ไม่อยู่กับเอง
ตายเพราะว่าพี่เยอะกว่านี้
ไม่กินเลือดพี่
บอกว่าขอโทษจริงๆเลยพี่
กินเลือด
นั่นแหละนกอุ้ย
อ้าว
เดี๋ยว
มันเปิดตัววะ
ทำไมผมรู้สึกว่าแบบเซนผมมันบอกว่าพี่แบบเจอศพอะแต่พี่แบบ monotone มากเลยพี่ไม่ได้แบบรู้สึกเสียใจอะไรเลย
ไม่คือ
พี่กำลังดีใจแบบว่า
มันเป็นปกติของพี่อยู่แล้ว
อยู่คนเดียวเพราะมึงไปฆ่ามาใช่ไหม
ไม่อย่าจะไม่ใช่ไม่ได้ทำจริง
รู้สึกได้เหรอว่าพี่รู้สึกได้วะ
ใช่พี่
ถ้าไม่ใช่ผม
พี่รู้สึกได้เลยว่า
มันถึงตาผมแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
รู้สึกเสียใจมากผมไม่ได้เป็นเว้ย
เพื่อนไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
พี่ไม่เชื่อใจใครแล้วจะเป็นผีพี่จะฆ่าเป็นคนดีพี่จะฆ่า
อันนี้แม่งสื่อจาก monotone
monotone
ไม่คือแบบ
monotone แพตตี้เดินมาปุ๊บแม่งต่อยหน้าผมดังปัก
ให้กูเล่นเกมที่แล้วมึงต้องตายไงเกมเนี้ย
เฮ้ยสีพี่เบสเหมือนมังคุดเลย
มังคุด
มังคุดแม่เลยดูคนแม่งอย่าง
คือพี่กิ๊กวันเกิดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด happy birthday
Happy birthday ครับ Happy birthday ครับ
ไม่แต่รอบนี้
หมอเบิร์ด
Happy birthday ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าโหวตเต้กัน
เฮ้ย
Happy birthday
ไม่เห็นมีใครโหวตเต้เลยอ่ะเอา
ครับ
ไม่นะ
เบิร์ด happy birthday นะ
quest ต่อเนี่ยไอ้เกิด เฮ้ยพี่ผือตาย
Thank you for watching my stream. Catch this.
เฮ้ย3 คนแล้ว โอ้โห
นี่ หนูเปิดประตูได้สองอันแต่จะฆ่าพี่บ่วงหรือเปล่า
ผมจะบอกว่าผมนั่งกินมะม่วงอยู่
กล้า AFK จริงอยู่ตรงกลางพี่ดูกล้อง
ผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปตบปุ่มแล้วทีนี้ที่ผมอ่ะค้างไว้อ่ะคือพี่รู้จักน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าไหม มันหล่นในคีย์บอร์ดผมพี่
เฮ้ยไอ้กล้าไปเช็คคีย์บอร์ดก่อนเหรอเนี่ย
ผมก็เลยไปคว่ำคีย์บอร์ดพี่
ไม่ต่อ
พี่เบสก็ตาย
ไปโดนปุ่มคิว
ไม่พี่ผมก็เลยไปเช็ดแค่นั้นไปล้างมือมาด้วย
ว่าไงว่าน
เลย
คือผมอยู่ตรงโต๊ะเลยพี่ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ว่าเห็นพี่เอกอ่ะกระโดดขึ้นมาจากสิ่งที่เรียกว่าแบบมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอะทุกคน มันไม่มีแบบ
พี่เอกโดนมาจากอะไรนะว่า
ไม่คือ
เฟฟเหรอ
เปลี่ยนพี่
ทุกคน
จะมี
เอ้า
พี่เอกเหรอ
กู skip อยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ยพี่เอกไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ไม่ได้ฆ่าผมจะเอาน้ำตา
น้องแพทจะได้เดินสะดวก อีกคนใครวะ ทำไมเดี๋ยวนี้น้องไก่มันสวยจัง โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวยังเหลือ3คนไหมเนี่ย
พี่อยากฟังกล้า
8 1 2 1 5ไอ้เต้เดี๋ยวมึงตายฮะ
อย่างที่พี่เอฟบอกเลย
เป็นอีกแล้ว ถ้ากูตายตรงนี้นี่เหงาเลยนะ อย่านะ อย่า
วันเจอศพพี่กายอยู่ในห้องอาบน้ำอ่ะ
ไอ้เรื่องสบู่หรือเปล่า
พี่กิฟปาผ้าอยู่พี่กิฟตาม
ต้องเจอศพอยู่ในห้องอาบใช่ไหมคะแต่ว่าหน้าห้องอ่ะมีพี่เอกอยู่
พี่เอกเหรอ
ไม่ใช่แล้วเหรอ
เกมหมดเกม
กาย
ไอ้มันปวดตรงพี่กับกู
เฮ้ยโหโคตรเทพ เฮ้ย
เอฟ
เอฟเดินผ่านมาเกือบจะแวะเข้ามาแล้วแต่เห็นมีสองคนก็เลยออกไป
เอฟใจเย็นสิ
ไม่ได้จะฆ่าคือแบบเปิดประตูเข้าไปเห็นเจมอยู่แทนนี่ก็ไม่อยากรบกวนไงก็เลยแบบออกไปดีกว่าไปทำอะไรกันในห้องน้ำสองคนก็ไม่รู้
มันจะเข้าไปใจเกเรแบบมีมเปล่า
ไม่ใช่ คือเปิดเข้าไปเห็นเจมอยู่แทนนี่ Skip
skip ช่วยผมไอ้ก้ามันโหวตผมอ่ะ
มันใส่ร้ายพี่
ไม่ใช่
แทนนี่มุดท่อ
ตอนเพื่อกว่าคนอ่ะนะ
แทนนี่แม่งเป็นผีแน่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ช่วยประเทศชาติในการทำ quest เลยเฮ้ยแทนนี่มันรูดการ์ดเร็วจังวะ เฮ้ย ดูดิ โคตรเซียน อุ้ย ผมก็แทนนี่ไม่ได้เป็น
พี่เบิร์ดไปเมื่อกี้
เอ๋ไปบอมั่วอีกแล้วนะ
อะไรให้
เอ้าแทนนี่ไม่ได้เป็น
ใจไม่รู้ว่าสิ่งที่กูทำไปมันทำให้มึงตาย
อะไรเนี่ย ถามจริงๆนะ
แทนนี่เดินกับพี่ตลอดเลยผมว่าผมทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ quest เนี่ย น้องแมทปิดประตูแล้วจุก จุก ลงไปนะ ลงไปนะ
ต้องพีตาย
กูว่าสูสี
ลาก่อนครับ Happy Birthday เอา
Happy Birthday
Happy Birthday
เกมเป็นปะวะ โอ้โห
ไม่ถูกเลย
เจไปหลายรอบ
ไอประตูแรกอ่ะโคตรร้ายเลย ซื้อแบบทั้งใจ
ดีได้ไหม ดีไอห้องนี้มันกระตุกอ่ะ
แสงมันไม่ได้อะแบบ
ดีอะไรวะ
ไม่เคยเชื่อผมจริง ไม่รู้จะทำไงแล้วกูฆ่าตัวตายแม่งเลย ชิวชิวผมชอบเลยโดนฆ่าคนแรงๆทำ quest แบบสบายๆไม่ต้องพูดด้วยไม่ต้องมีคอนเทนต์
ตอนแรกนึกว่าน้องพีตาย
ไม่ตาย
เป็นกลายเป็นโหวตกัน เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห แน่น แน่น
แน่น
พูดกันแน่น
คิวเสียง
แป๊บหนึ่งพี่ เมื่อกี้
อ้าวกล้าตายเดี๋ยวกล้าเพิ่งเดินสวนผมไปเอง
ใช่อยู่แล้วพี่อะไรก็ใช่แล้ว
ใช่ใช่พี่ใช่แล้ว
พี่คนเดียวเว้ย
เจ๊งเหรอ
เข้าใจว่าเหลือคนเดียว
ผมไม่ได้พูด ผมว่าหน้ากากขายเนี่ย ดีไหมหน้ากาก UN อันละ5 บาท ส่งผ่านจดหมายไปพับไปด้วย เราจะสติ๊กกับพี่ลี่ตลอดเวลา
พี่แดนนี่เป็น
ไม่เสร็จ quest
พี่แดนนี่เป็นพี่แดนนี่ไม่มีสแกน
Skip skip skip
ผมจะติดเลย
นี่โกหกเหรอนี่โกหกเหรอ
แล้วแบบเดินตามมาแบบได้เฉยเลย
เพกันต่อดีกว่าพี่
โอ้ย
โอ้ยมาเนี่ยดูไม่ออก
ได้รับความไว้วางใจได้รับความไว้วางใจ
จะขายเอาเงินมาเติมเกม
Fun fact, in Australia, we only have the grades 1 to 5, and in Germany, they have the grades 1 to 6.
โอ้โหวันนี้ก็ไม่เสร็จผมบอกเลยวันนี้ quest ผมก็ไม่เสร็จ
ตุ่มทีแทนนี่ก็เสียวสันหลังดี
ไม่กล้าพูพี่สิพี่ไม่ได้ทำอะไรกล้าเลย
ไม่ต้องถามต้องถามเจมว่าเจมพูบแทนนี่หรอ
Skip skip skip
พี่จะเอาเขาที่ผมเนี่ย
นี่ไม่น่าเป็นอยู่แล้วคือแทนนี่
เจมพูบแทนนี่เลย
ปกติคือเด็กส่งให้สื่อเด็กสุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนหัวเหลืองกับพี่อยู่ในท่อพี่
ใช่เห็นได้ไงวะ
กายเหรอ
หรือพี่หรือพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็พี่ไปแอดมินแล้วคอยดูตำแหน่งทุกคนใช่อย่า
พี่กิ๊ฟเหรอ
แล้วก็โดน
10 วิว่ะ
เด็กพี่บอกเดี๋ยวพี่เดินคนเดียว
มันยังไม่มาพี่อยู่ต้องรอก่อน
โอ้ my god ไอที่เราดูกล้องกันเต้อยู่กล้องกับพี่ปะ เห็นไอ้แก๊งไอ้กวนใหญ่50กว่าคนตรงไอ้เหลือกลับมาแค่2คนเหลือแม่งตายกันตรงหน้า
คือพี่เบสอยู่กับพี่ลี่
ใช่พี่ลี่ใช่พี่กาย
นิดนึงแต่ก่อนตัวสี
งงมากเลยเหลือรอดชีวิตอ่ะ
แล้วผมโดนโหวตเพื่อชีวิตอ่ะ
รีบขอโทษใช่พี่หมอ
คนอย่างเยอะ โอ้โห
ว่าแล้วต้องมีคนตายหัวตายหัว
ไอ้เจม
แม่งเลย
ผมเห็นคนหนึ่งเจมกับกายอ่ะที่เข้าไปอัดเต้กับ กล้าบอกว่าคนเห็นคนหัวเหลืองคนหัวเหลืองที่ผม
อันเหลืองหัวทองที่ไอพีเจเตอร์ตรงนั้นอ่ะ
เอาออกให้หมดเลย
แม่งมันหัวเหลือง
ไม่น่ากลัวว่ะ พี่เอกผมไปด้วย ผมไปด้วย ชัดเลย ชัดเลยใช่ไหมพี่
ใครวะไม่เห็น
สีเขียว ผมเห็นกับตาเลย
ชอบฉากจบนี้มากกว่า
เย้
หัวเหลือง
สบายสบายเป้าวะ
ใครเป็นเนี่ย